ไปแล้วดับเบิลโฟดับเบิลโฟลอยไปนู่นแล้วน่ะ
พี่เอาแห่งความลับอะไรเนี่ย
กล้ากล้าห้องความลับกล้า ห้องความลับนี่ไงเองไปลงทำไมข้างบนโอ้ อ๋อทำไมคนนั้นเข้ามาตาแรกเขาก็หลุดไปเลยวะ ไปทำอะไรเขาปะ
เอ้า ผมไม่ได้ทำอะไรเขานะพี่อยู่ๆเขาก็เปิดโปงหายตัวไปอ่ะ
เออเกาะสามพี่พี่พี่
พี่เก็บคอสามผมไปอะพี่พี่เก็บไปทำไมอะพี่
เก็บอะไรพี่สลับเกาะสองอะเหรอ ไปอะไร
อะไรวะหน้า
ไอ้ก้าแม่งไอ้ก้าไอ้ก้าแม่งจะมาเอาเกาะถามผมเว้ยผมใส่มาอยู่แล้วแล้วผมไปกดผิดเก็บเกาะสอง
พี่เอากรอบสามผมไปพี่
อะไรวะหน้า
กรอบสามผมเหลือยุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เองเนี่ยพี่แดกแป๊ดเลย
เกาะสามพี่ ง่าย
พี่ปล้นของผมไปพี่ไม่ต้องมาคุยกับผมเลยงอนหรอก
ไม่ได้ปล้นไม่ปล้นไปพี่ไปเก็บเกาะสองไงสามพี่ตกพี่ก็ต้องเก็บคืนไง
ผมไม่ผมเล่าพี่อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก้าเกาะสามนี่ ไงอันใหม่เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
I got supplies.
พี่ต้องซื้อชุดโกโกวาให้ผมพี่ถึงผมจะให้อภัย ล้อเล่นนะพี่ เดี๋ยวซื้อให้จริงแล้วต้องใส่อีก
เออต้องใส่นะโอเคปะ
<laughs> อย่าอย่าอย่า
อย่าใช่ไหมอย่าช้าใช่ไหมจัดไป
ไม่ใช่
มันกี่บาทวะชุดโกโกวานี่นี่เกาะสามนี่กันเนี่ย
I got supplies.
เท่าไหร่เองพี่โอนมาให้ผมสองสามแสนพี่
โอ้ไม่ต้องครับเดี๋ยวพี่ ซื้อแค่ส่งเคอรี่ไปเก็บเงินปลายทาง
เอาเว้ยไม่เอา
โอ้อยู่ลูน
เก็บเงินไปทางเดี๋ยวเก็บสองพันอีก
แล้วอะไรว่าเก็บสโคปหกไม่ทันเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้มาด้วยเนี่ย
สบายว้าว ผมซื้อ
มีคนไหมเนี่ย
ผมมาแล้วเนี่ย
เธออยู่เสาไหนเนี่ย
I'm recalling a teammate.
คนหรือบอทวะ
น้ำเนี่ย
เอ็มบีคอยกับทีมมี
Thanks.
มีคนมาฆ่าผมลง
แป้ง
อ้าควะ
ที่เห็นตรง นั่นไงอ้างคนมาแต่ไกลเลยพี่
อุ้ยตกน้ำอีเหี้ยตกน้ำมันมาชุบเพื่อนมันวิ่งมาชุบเพื่อนมัน
ตาย
ไปพี่เตอร์ขึ้นเรือมา
ตรงไหน
เสา นี้
Watch out!
มันวิ่งมาชุบเพื่อนมัน
มาพี่เตอร์พี่เตอร์พี่เตอร์มา
กูโดนแน่เหี้ยกูโดนแน่เลยโดนกูโดน
ไหนวะ กล้าพี่มีมอไซค์เนี่ย
เดี๋ยวไปเรือไปเรือไปเรือ
โอ้ยกล้าเอ้ยไป ขับไปดิ ไปไป
มันอยู่ตรงหินเนี่ย
Watch out!
ไปไปอ้อมอ้อมไปนู่นนะ
ก็เป็น
แต่ว่า
กล้าอย่าขึ้นบกนะกล้าเรือขึ้นบนบกไม่ได้กล้า
พี่พี่ยังไม่เห็น
เอ็ง
ชุบมัน
ใจเย็นดิ
เอ็งก็ตี
หรือยังวะ
พี่มันขับยากพี่
ตีวงไว้นี่ดิเออแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปดิ
ไอ้เหี้ย
ตีวงซ้ายไปตีวงซ้ายไป
เอามันจะเอากูนี่หว่า
เออ ไปไปขับเรือไป
มันอยู่ตรงนี้
Watch out!
ไปแล้วกำลังไป
มันจะเอากูนี่หว่า มันอยู่หินนอกบ้าน
เฮ้ยกล้า เรือขี่บนบกไม่ได้ พี่ก็บอก เรือขี่บนบกไม่ได้
มันคุมยาก
นี่จะถึงไหมเนี่ยก้า
ไอ้เหี้ย
ดูดิเอามอไซค์ตั้งนานถึงตั้งนานแล้วเนี่ยก้า
เพื่อน เพื่อนมันมา
แล้วพี่จะไปเรือกับผมทำไมเนี่ย
กูโดนเคนเคาะว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยล็อกหัวกูเลยไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวขับให้พี่ไม่ต้องห่วงพี่ขับเองขับเองผมตัว
แล้วไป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 แล้ว
ไม่เนี่ยมันจะมาชุบเพื่อนมันอีกตัวหนึ่งเนี่ยไอ้เนต
คุมนี่
อ๋อไปไป
ว่าแล้วไง มาชิดแล้วชิดละ
ไหนหัวสะพานไม่เห็นสักตัวเลย
ชิดละชิดละชิดละ
เฮ้ยก้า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 ข้างหน้า
นี่
เอาพี่
ก้า
มาแล้ว
เต้
ไปแล้ว
นักนักนัก
เหลือตัวนู้นเหลือตัวนู้นสองตัวสองตัว
ก้าขวาสองตัวเลยก้า
นักนักนัก
มีอีกอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งชุบเพื่อนเยอะ ชุบเพื่อนเยอะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นเลยอีกตัวหนึ่ง อยู่ในอยู่ตรงต้นไม้ เตอร์มันง้างเนตมันง้าง
นักนักนัก
ยาฮูแระ
ได้
เออแระ เออ
เฮีย โคตรเยอะอะโอ้ย
แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่แหละวิ่งมาแล้วมันไปชุบเพื่อนมันไอ้เหี้ย
ผมบอกแล้วพี่ขับเรือดีจะตายพี่ อะไรอ่ะเนี่ย
โอ้
อะไรวะนั่นน่ะ
ย
นักนักนัก
ไอ้เตอร์บนหัว ไอ้เหี้ยบนหัวบนหัว
อะไรวะนั่นน่ะกู
ออกไม่ได้อ่ะสโมกไหมวะ
นอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่
ถ้าไม่ตัวผมสะพานตัวนี้ให้หน่อย
ถ้าสโมกดิ กูจะปั๊มยาวก็ไม่ได้ปั๊มไม่ให้เอาตายหาก่อน เตอร์แม่งเตอร์ไม่เล่น เอ็ม โฟร์ ปะมึงถือร้อยนัดจริงดิ
นี่ไง เอ็ม โฟร์ สองกระบอก
หัวสะพานนอกแล้วได้ตัวเนี้ย
เอ็มโฟร์ควยเลย มันร้อยนัดชัดๆเลย ตกน้ำตกน้ำไป
พี่ต้าวางนะพี่ผมหาที่ขึ้นไม่ได้แป๊บนึง
โอ้ยไม่มีใครยิงตรงนี้ให้เลยเหรอ
ผมบอกว่าผมบอกพี่ต้าอย่าเพิ่งรีบนะพี่ไม่มีคนค้ำ
เอามีคนค้ำ ไม่พี่ไม่ได้รีบมันเดินมายิงพี่เลย
โอ้จบละ
โอ้ย โอ้ยไม่ได
ชุบละ
เรียบร้อย
้
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย เอาเก่งเด้
ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ต้องไปดึงเสา
ชุบได้ไปเสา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 
ชุบเตอร์ไม่ได้
ต้องต้องไปดึงเสาอย่างเดียวต้องไปดึงเสาอย่างเดียว
ดึงเสาดึงเสาเพื่อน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 อยากขับมาอ่ะอ่ะ
โอ้เพื่อนขับรถมานี่แล้วจะไปดึงยังไงอาก้า
ผมบอกให้ดึงเสานะพี่วลี
เพื่อน ไม่เพื่อนไม่บักเพื่อนไม่ได้ยิงมึงอย่าลืมเดี๋ยวก็เข้ามาที่
โอ้เรียบร้อย
น็อก
เราวันหน้าออก้าถอยตายหาหมดแล้วนะเองซ้ำได้เองต้องถอยละ
โอ้ฉันเหนื่อยมากนะฉันฉันฉันซ้ำไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ
แต่ มัน้มาแล้วมันจะโถมแล้ว
โอ้กล้าจะวิ่งจริงเหรอวะ
ผมมันเทพเจ้า
ไม่มีรถไง
โอ้โหวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปเลยหลับตาไปวิ่งวิ่งไปหลับตาวิ่ง
หลับตาแล้วพี่หลับตาแล้วพี่ตอนนี้ไม่รู้ทางไหนเป็นทางไหนเลยพี่
เออท่องไว้
เอาเอาติด
ทางท่องนึกถึงภาพอาจารย์แดงไว้เอ้า
อ่าอาจารย์แดงได้จะเอาหลับจริงเนี่ย
อะไร
เฮ้ยตีนั้นมันชุบกันได้ตีนั้นน่ะตีที่เรายิงตอนแรกอะมันชุบกันได้แล้ว
เห็นไหมนั่นแหละข้างหน้าผมอะ ดุกดิกดุกดิกเลยนั่นอะ
เออ
มันมีคนจองแล้วอะไอ้บ้านชุบที่เราจะไปอะข้างหน้า
ก็รอมันไปไงรอมันไปไงเดี๋ยวมันก็ไป
โอ้เรามันไปก็ได้ว่า
วิ่ง วิ่งไปเลย
ให้เรามัน
อะไรวะน่ะ
เฮ้ยกล้าใช้
ไปเหรอ
เหนื่อยนะ
สูตรนี้ เอ็งเห็นถังน้ำมันในในนี่ไหมข้าง
มันไม่
เออเห็นเห็นเห็น
ในอ่ะ เออเก็บถังน้ำมันไปแล้วแล้วพอเอ็งเอ็งเอ็งจะหลบมันใช่ปะเอ็งวางถังน้ำมันเอ็งก็หลบเอาถังน้ำมันบังไว้อ่ะเข้าใจปะโจ
มัน เหี้ยแล้วนะ
เนี่ยนะ
เออแล้วก็หลบเงี้ยเออเนียนปะ
เอ้ยอย่างเนียนไม่ยิงแต่น้ำมันแตกตายหมด
มันไม่ได้สนใจกล้าเลยถ้ากล้าไม่ถ้ากล้าไม่รันเนี่ยไอเดียเนี่ยน็อกอีกแล้วไอเบียร์
เฮ้ยมันยิงกันอยู่กล้าไปเลยไปเลยกล้ามันยิงกันอยู่ไป
ไอเบียร์มาเอาแล้ว หมดแล้ว
นะกล้า
นั่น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 ไม่เห็นกู
กล้าต้องไปยุบเลย
แต่คาถาแป๊บนึงนะโมตะทรงตะสังมะคะวะโตอิติปิโส
ไปเลยวิ่งไปเลย ท่องท่องท่องคาถา
สมลงกู
ไปเลยมัน
ไว้
กิ้ง
ไม่เห็นหรอกไปเลย
ไป
ท่องคาถา
มันไม่
แล้ว
ไว้สวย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 ไป
โฟกัสเรา
ตามวิ่ง
มันไม่โฟกัสเรา มันยิงกันอยู่
เออวิ่งไปเลยมันไม่เห็นหรอก
มันยิงกันอยู่
โอ้
เออ
ไปแล้วจะไม่เห็น
เออวิ่งอย่างเงี้ย
โลไม่มีกู
มันไม่เห็นกล้า
มันยิง มันยิงกันอยู่มันไม่เห็นเราหรอก
อยู่ลง
หลับตาไว้กล้าถ้ามันยิงเองอะหลับตาไว้
หลับตาอยู่หลับตาอยู่หลับตาอยู่
ไม่ต้องโมกไม่ต้องโมกไม่ต้องโมกวิ่งไปเลยวิ่งไปดึงเลย
แอบแอบแอบแป๊บนึงกระโดดต่อยนะเว้ยถึงบ้านต้องกระโดดต่อยแล้วนะ
ไอ้ ไม่ไม่ไม่วิ่งไปเลยไม่ทัน
จงไม่เห็นค่ะ
ไม่เสียงกล้าบักมันเป็นเสียง
ว้าว
จบเลยมึนๆ
นามวะ
I'm recalling a teammate.
เลย มาเลย
กล้ามาแล้วกัน
จบดิ
กล้าก็รีบดึงเดี๋ยวเอา
I'm recalling a teammate.
ไปกัน
มันไม่เห็นกะ
I'm recalling a teammate.
ชุบเสร็จแล้ว
Thanks.
อีอ่ะผ่านมาก้าวิ่งวิ่งเข้าบ้าน
กล้ายิงมันกล้ายิงมัน
ว้าว
เออค่ะมัน
เฮ้ยเหลือตัวกล้า
เออ easy นี่แหละ
ว้าว
เฮ้ยหมดว่ะเฮ้ยหมดแล้ว
หมดแล้วกล้า
หมดหมดเลย
บอด
อะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮียอย่างฮาละ
ไอ้เหี้ยอ่ะอยู่บนเขาบนเขาไอ้เหี้ยบนเขา
เฮ้ยกูชอบ
I need a weapon.
มันอยู่บนเขานะอยู่บนเขายิงมาเมื่อกี้
โอ้ อย่างฮา
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยซ้าย
ไม่ขอสโมกด้วยเหรอครับคุณพี่
ไม่เขาละ
Watch out!
ป่าอยู่ป่าอยู่ป่าอยู่
มีที่ไหนเราเก็บของไม่เสร็จเลย
บอกผมก็ได้ เฮียจะรั่ว
ซ้ายยิงมา
หาทุกเข้าวง
เหี้ยอย่างเหี้ย
อ่ะเดี๋ยวปาสโมกให้
ไปหน่อยดู
คนยิงอยู่ไหนวะกะ
เอาดาเซียมันไปเอาดาเซียมันไป
เห็นปะวะ
มาหาให้มันมา
รถมาก้า
กูยังไม่ปั๊ม
น็อก
ตัวกล้าระวัง
มึงก็สดเกิน
นับ
เจอ เอามาดู
เดี๋ยวโดเอาเรื่องจัด
ไอ้ตกใจหมดโอ้พีเตอร์ยิงทำไมเนี่ย
เอาเรื่องจัดมามาช่วยเก็บของแล้วช่วยเก็บของแล้วไม่ต้องห่วง
ความเนียนความเนียนที่จะมาชุบเพื่อนบอกแล้วอ่ะกล้าเองต้องหน้ามึนเข้าไว้ว่าเองจะเนียนได้
ไปเลยไปเลยไปแล้วไปเลย
เฮียไง
เอา
ทีมแบบพี่เยอะนะ
โอก้าชาร์จกันดูก้า
เอางัดเลย
เฮ้ยบนเขามีนะมีบนเขานะ
ครับ
นั่งโล่อยู่อ่ะ
พีเตอร์วัง
ไหน
มาพีเตอร์ เดินกับผมมา
เชี่ยมีงูว่ะ
ใจเย็นพี่พอแล้วเปลืองสุนพี่
ไม่มีก้า
มี
ผมโอ้ยเน็ตลูกหนึ่งมาเต็มเต็มหน้าเลยเนี่ย
ไอ้ก้า
อะไรวะน่า
พี่ก้าไอ้ก้า
มานี่ค่ะมานี่ค่ะมานี่
เก็บกระสุนอยู่
ตรงนั้นไม่รอด
ไม่มี
เอามาไหม
มีอยู่ร้อยแปดสิบ
โอ้เยอะกว่าผมอีกผมมีร้อยเดียว
วะน่ะ เปลี่ยนปืนเล่นดู
พี่มีระเบิด ไม่ต้อง
มาเอา เอาเอานี่เอาเอาเตอร์เอาระเบิดไปเล่นดู
นี่ มันโดนเผามันโดนเผามันโดนเผา
I got supplies.
เอาระเบิดไปเล่นดูนี่ ผมจะปาเล่นแล้วนะ
โดนเผามันโดนเผา สวย
ตายก็
หมด
เนี่ยได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
กล้าในบ้านก้า
พีเตอร์พีเตอร์จุดจุด
เชี่ย
เฮ้ยก้าในบ้านเนี่ย
เฮ้ย
ว้าว
โอ้ พี่ขอกระสุนขอกระสุนศพมัน
พี่
เก็บดิ
เอ ดับเบิลยู เลดดัด
โอ้ยหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ไปดิไปดิเอ ดับเบิลยู และดอท
หลังมาแล้วหลังเน็ตแล้วหลังเข้าแล้ว
ไหนวะ
ทุบกันได้เหรอวะ
อุ้ย
ไอ้เฮียนี่
Marked a location.
เอ ดับเบิลยู ยิงเต็มหน้าเลย
น็อก หน้าพี่อยู่หลังคอนเทนเนอร์
มันอยู่หลังคอนอยู่หลังคอน
ตัวเอดับเบิลยูน็อกแล้วนะพี่
เหลือตัวคอนเหลือตัวคอน
โอเคหมด
เอาตัวคอน
ไม่ไม่ซ้ำซ้ำ
เหลือหลังบ้าน
ซ้ำ
เอาซ้ำแล้วทำไมผมไม่ได้คิวอ่ะผมยิงไอตัว เอ ดับเบิลยู น็อกไปนะ
มันยิงแล้วนะก้า
ว้าว
เอาสองตัวนี่หว่าก้า
วางวางวางอย่าเพิ่งเดิน
Watch out!
โอ้
ว่าละพี่เตอร์มา
ชุบไปชุบไปชุบไป
แล้วพี่แจงวิ่งออกไปทำไมข้างนอกนู่นนะพี่
เน็ต
กูถอยไม่ได้อ่ะ
เน็ตวะพี่มามา หายแล้วขึ้นมาได้ปะ
ไม่ใช่เนทไม่มีพี่ขึ้นไปไม่ได้
ขึ้นมา ได้พี่เตอร์เดี๋ยวหลังเข้าเดี๋ยวหลังเข้า
ไม่ได้จะโดนมันลากอะดิ
หลังจะเข้า
พี่จะโดนมันลากไม่ได้
มาได้พี่เชื่อผมดิ
เชื่อมันก็ได้อะ
อะไรวะน่ะ เน็ตเข้ารูมาดูเน็ตเข้ารูมา เน็ตเข้ารูมาสิ
อ่ะมันวิ่งแล้วก็
ไปปั๊มยา
แมนกู
เน็ตนั่นน่ะนะเน็ตนั่นน่ะนะอยู่ในเนี้ย
วิ่งมาแล้ว ก็
Watch out!
เกว่ามันไม่มีเน็ตเหรอพี่ว่ามีนะ เพราะว่าศพกูมี
ก้ามันจะยิงรูพี่
ลงไปเล่นตรงนี้ไม่ได้
ต้องลงไปพร้อมกันอ่ะ
เฮ้ยมีตัวนอกโซนมีตัวนอกโซนเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวตรงคอนเหลือตัวเดียว
ไอ้ก้า
มันเยอะ
มันนอกโซนไปตัวนึง ไม่อันนั้นมันอีกตีนึงสองตัวน่ะ
เจอตัวที่เจอแล้ว
ปล่อยมัน ปล่อยมันบอกปล่อยมันบอก
มันเน็ตมันเน็ตกูได้ยินชิงชิงเมื่อกี้ เออเออ
ตายเฮียนี่ตาย
น้อง
เหลือข้างหน้าก็
เหลือตัวเดียว
นอกก้า
เออ อีกอีกอีกสองตัวเหลือสองตัวสองตัวเดียว
ตัวสุดท้ายอ่ะ
ไม่มันอยู่หลังบ้าน
ฆ่ามัน
เฮีย
ว้า
ไอ้เหี้ย
ว เย้
อะไรวะน่ะ โอ้ยกูปวดหัววะ
ว้าว ว้าว ไปพี่คนบ้า
ท้อวะ โอ้ เหนื่อยนะ
เจ็บคอไอ้เหี้ย
Yes ว้าว
<laughs> ชีวิตแม่งโคตรรันทดตั้งแต่อยู่คอนละสภาพ กูเหนื่อยเฮีย
โอ้
กูล้มกี่รอบวะเนี่ยไอ้เหี้ยนับไม่ได้ละไอ้สัส ล้มเอาล้มเอา
อย่างตึง โคตรโหดอ่ะ เกินไปไหม โอ้ผมชุบไปตั้งห้ารอบพี่คะแนนเต็มร้อยเลยเนี่ย ถ้าใครอยากจะคุยกับผมสดๆ เข้ามาคุยได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ